โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะการมาเอาชีวิตรอดโดยการใช้ผลปีศาจทุกคนกับน้องเจ้าหญิงป้าปานะทุกคน <laughs> แต่จริงแล้วชื่อว่าน้องสายใหม่นะโอเคก็ทำการเอาชีวิตรอดโดยการใช้ผลปีศาจแต่ว่าเราใช้ผลปีศาจเนี่ยธรรมดาคือมันง่ายไปไงง่ายไหม
ง่ายมากแบบเบสิกเกิน
ใช่ basic เลยฮะของงั้นเราทำการมาใช้ผลปีศาจแบบว่า5วันเปลี่ยนผลฮะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนผลเนี่ยคือไม่ใช่เลือกนะแต่ว่าเป็นการสุ่มผลปีศาจอยู่ข้างหลังฮะทุกคนเห็นไหม นั่นคือกล่องนำโชคมาทำการไปสุ่มผลปีศาจเลยดีกว่าทุกคนมาแต่ก่อนที่ไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืม
กดไลค์
กดติด
ตาม
แล้วก็กดกะ
ดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ด้วยนะครับโอเคปะลุยด้วยกัน
มาพี่น้องมันมีคนเดียว
หวังว่ากล่องใหม่จะยังอยู่นะเอ้ากล่องใหม่หายเอ้ากล่องพี่ แล้วทุบทำไม
ก็ว่าจะเปิดกุญแจก็เปิดไม่ได้ด้วย
เวลาชี้รอบเดียวอย่างน้อยพี่ก็มีสำรองไง นี่เลยมีทั้งหมด9กล่องหมายอยู่ตัวนี้นะ1กล่อง2กล่อง ให้กดครั้งเดียวพอได้ผลอะไรเอ่ย
ในผลไฟ
เฮ้ยผลไฟเหรอไหนขอดูหน่อยสิใกล้ๆ ผลไฟจริงด้วยนะทุกคนโอ้โห โอเคมาทำการ แย่พี่เบิร์ด <laughs> โอ้ได้ผลล่องหนมาทุกคน
เฮ้ยได้ผลล่องหนหน่อยขอแลกได้ไหม
ได้โอเคมาถ้าอยากแลกก็แลกได้มาหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนได้นะทุกคน มา1 2 3โยนนะ นี่เอาไปเลย เอา <laughs> ผลมา เอาผลมาเลย โอเค ผลไฟผลไฟเอา ผลมา เอาถั่วอีกแล้วอ่ะโยนแล้วก็หนีเลย ไม่ได้สักทีนะทุกคนโอเคมาทำการกินผลปีศาจดีกว่าทุกคนมา
หนึ่งสองสาม
นี่ไหนพี่กินแล้ว
อุ้ย
อร่อยไหม
ไม่อร่อยเลยพี่อาร์ต
โอ้ติดสถานะไม่อร่อยเลยฮะทุกคนเนี่ยท้องไส้เป็นกรดนะแต่อย่างน้อยผมก็ไม่ใช้กุญแจตัวเองแหละโอเคกุญแจเก็บไว้ทุกคนแล้วก็เอากล่องเก็บไว้นะเดี๋ยวเราค่อยเอาเพิ่มมา
ทุกคนคะ วันนี้เราจะมาใช้ skill ให้ดู
ไหนลองหนซิอย่าเห็นน่ะ เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลยอย่างนี้ต้องใช้หมัดไฟเผาบ้านเพื่อหาไหม
อ้ายพี่อาร์ตอย่าทำ
เฮ้ยไม่ใช่ผลไฟดิ นี่ผลลาวาโอ้โหหนักกว่าไฟ หมายเชื่อใจพี่ไหมว่าพี่จะไม่ทำมากไฟไหม้อ่ะ
ไม่
เอาเชื่อใจพี่เถอะ
ไหนไม่เชื่อใจพี่อาร์ตเห็นไหมหรือยัง
มาอยู่ไหน
ไหนเลิกร้องหุ่นเนี่ย
มาดิวิตีนะนี่แน่
เฮ้ยทำไม เดี๋ยวนะบ้านมาฮิโนะมันมีแปลกๆหรือเปล่าทำไมมันมีทางเข้าสองอันเลยอ่ะ
เอา <laughs> มาฮิโนะบาฮานุพลดูดิผมมี2อันเลยนะมาอันดับแรกคือไหมพี่ขออนุญาตให้ไหมไปสร้างบ้านนะได้ป่ะ แต่ว่าผลล่องหน
รับทราบ
ล่องหนน่าจะล่องหนแบบให้ทหารเรือไม่เห็นได้ตัวนี้เลย เดี๋ยวพี่จะทำการไปล่าทหารเรือมาให้ไหมเยอะๆเลยแล้วฆ่าหัวมาแลกกันนะ เฮ้ยมีใครยิงพี่แม่มาตีไม่เข้าให้รู้นะไหมตี <laughs> ว่าละหมายตีพี่แน่นอนเรียกพายเหลี่ยให้ทุกคนมาอันดับแรกก็ทำการใช้หมัด ลาวาปะทุ อ๋อเป็นการยิงไฟไปฮะทุกคน เอ้าลืมไปหมายภาพมาตรงนี้ อย่าทราบว่าไม้นะเจ้าพี่
หมายจะไปสร้างบ้านขนแกะไม่แต่ว่าหมายต้องไปหาฆ่าแกะก่อน
ใช่เหรอเฮ้ยอาคายนุอยู่แถวนี้โอ้โห ตายแน่ๆอาคายนุมาแล้ว
อาคานุมาแล้ว
พี่ตีมันไม่เข้านะมันไม่มีพี่ไม่มีฮาคิอ่ะ
เฮ้ยไม่เจอนามิ
ย่า reset นะทุกคนนะว่าเราเจออาคายนุไม่ไหวจริงเราจะตายหมดนะ เอื้อ
พี่อาร์ตไหนเจอทหารได้ไหมไหมใช้คำสั่งได้ไหม
คำสั่งอะไรอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฆ่ามันให้
คำสั่งครับเค
เดี๋ยวพี่ฆ่ามันให้หมายสร้างบ้านเลย หมัดลาวาปะทุเรียบร้อยตายหมดฮะทุกคน
พี่อาร์ตไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นั่นไงนู่น
สร้างบ้านด้วยดินเหรอ
<laughs> ด้านดินก็ได้นะนี่เลยจ้ะคุณนาย นี่แน่
ต่อไปนี้เรียกหนูด้วยนามปากกาว่าเจ้าหญิงปักปา
โอเคนี่เลยตัดไม้ให้หน่อยนะจ๊ะพี่ไปสู้ที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน
เราสร้างด้วยดินก็ได้นะแบบว่าไม่มีใครทำไม่มีใครเหมือน
ได้นะสร้างด้วยดินดีกว่า
เราสร้างด้วยดินมา4 ทศวรรษแล้ว
เฮ้ยนี่ท่าอะไรอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยอ๋อทำให้พื้นเป็นอ๋อลาวาเหรอ หมายพี่สามารถเสกลาวาให้หมายได้ทุกเมื่อถ้าหมายต้องการ เอาไหม
ไม่ต้องการ
เกิดอะไรขึ้น
เกือบแล้วพี่อาร์ตไปเกือบเหยียบลาวาแล้ว
อ๋อ ไอคิซารุมันเกิดแถวนี้ได้ไง
อืดอาดไป
เอ้ยยังมันตัวเปรี้ยวๆมันเกิด
เฮ้ย พี่อาร์ตเห็นมันวิ่งไหม
เห็นไม่ไรพี่มี ยิง นี่นะโอ้ไม่เข้าทุกคนเราไม่มีฮาคิอ่ะโอ้ตีมันไม่เข้าเลยทำไงดีเราควรที่จะย้ายที่ดีกว่าไหม
เราควรอยู่ในบ้านมาฮิโนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องสร้าง
ผมขออนุญาตไปล่าทหารเรือเพื่อเอาฮาคิก่อนนะทุกคนผมสู้มันไม่ไหวอ่ะเมาโก้หวัดดีเราคืออาไคนูนะ ที่ทำให้เอฟเป็นโดนัทอ่ะ <laughs> ไปแล้วเหรอ
อ๋อไม่รู้แล้วทำไมไอ้บอสไม่ฆ่าไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ผลล่องหนอยู่
เออเนาะผลล่องหนมันสามารถล่องหนได้จริงๆด้วยเพราะว่าล่องหนคือมันแบบมันล่องหนจริงเลยอ่ะ
ไม่เห็นชื่อไม่เห็นอะไรเลย
มาลองมาหาพี่ซิพี่อยากเห็นอ่ะ
ไปตีบอสหนึ่งรอบแล้วก็ใช้ผลล่องหนได้ไหม
ได้ใช้ผลล่องหนไปเลยแล้วก็ไปตีให้พี่ดูหน่อยพี่อยากเห็น อาจจะทำได้นะแต่คิซารุอยู่แถวนี้เปล่าหมายพี่ขอไปเอานี่ก่อนก็สองไกลมันมีก็สองไกลให้ทุกคนนี่เลย
ไหนพี่ซารุ
ไม่ได้หาเรือมาในบ้านทำไมเนี่ย
เฮ้ยเจอแกะแล้ว
พี่เอาแกะมาทำเตียงนอนโอเค
แต่ว่าเรามีบนบ้านมาฮิโมแล้วไม่เป็นไรหรอกนี่ไงเฮียไปเจอบอสแล้ว
ไหน
ขอลองผลเลยรักกัน
โอเคเอาเลยพี่สองทางไกลอยู่
ยังเห็นยัง
นะโอเคเห็นละ เฮ้ยตีแล้วล่องหนเห็นไหมน่ะ
เห็นด้วยเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> อ๋อถ้าเกิดว่าเราไปตีมันแล้วมันก็จะรู้ไงว่าเราอยู่ตรงไหนมั้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินไปเฉยๆน่าจะไม่เห็น
เราลองเดินไปแล้วแบบใช้ผลล่องหนดูไหม
มาอย่าทำอย่างนั้นเลย
เฮ้ยมันไม่เห็นไหม
ใช่เหรอ อ่ะเฮ้ยมาดิมาดิ มันตีพี่ไม่เข้า
พี่อาร์ตอีกหน่อยไหมอยากลองอีกรอบนึง
<laughs> ได้
แล้วใหม่ก็จะได้หนีไปที่อื่นแทน
เฮ้ยมันตีพี่ไม่เข้านะแฟรงกี้มันไม่มีฮาคิ ใครหมายตีมาแล้ว
เอามันก็ยังไม่ไล่ตีพี่อาร์ตอีกนะมันไม่เห็นไหมเหรอ
ใช่มันไม่เห็นหมายว่ามันสนใจพี่อยู่ ผมขออนุญาตฆ่าแฟรงกี้แล้วกันมา ตายไปซะแฟรงกี้ หมายติดไฟ <laughs> ไหนอยากเห็นไฟลอยได้จังเลยหมายพี่อยากเห็นตัวเนี้ย เรามาตีฐานเรือสักคนแล้วก็หายตัวหน่อยสิ
ได้สิ
เฮ้ยคู่ซันเกิดโอ้ผลน้ำแข็งเหรอ
อยู่ไหนเอ่ยคู่ซันอยากลองตีอ่ะ
นั่นไงนี่ไง เฮ้ยไอตัวนี้มีฮาคิ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ ไปนะไหม
แป๊บนึงโอ๊ย
พี่ขอสองทางไกลก่อน
ติดไฟไม่ไหว
อ๋อตีไม่เข้าเพราะว่ามีสายโลเกีย หมายต้องมีฮาคิก่อนนะเจ๊ะ
มันไม่เห็นไหนตีมันได้กี้ไหม เราขนตาหน้ามันด้วย
ใช่เหรอเฮ้ยครูซันเห็นพี่แล้วเฮ้ยทุกคนจะหมดวันแรกแล้วนะเนี่ย มาใหม่ไปนอนกันดีกว่าว่ามาบูกันตอนคืนนี่แบบไม่น่าไหวนะพี่ว่า ตอนนี้เราแบบทุลักทุเลมากฮะนี่วันที่หนึ่งอยู่เลยนะพาไปนอนกันดีกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อบ้านมันไม่ได้ทะลุแต่
เฮ้ยคอโคไดมา
พี่อาร์ตบอส
นี่คอโคไดมา เนี่ยแล้วบ้านเราจะพังแล้ว นี่หรือว่ามันตีพี่ไม่เข้าอะเฮ้ยมันเปลี่ยนบ้านเป็นทราย อ่ะมันตีไม่เข้าอย่างนี้ต้อง พี่ก็ตีมันไม่เข้าเหมือนกันเฮ้ย
พี่อาร์ตไปโดนตัวไม่รู้ตีอ่ะแล้วแบบ
อ๋อโดนทรายไง แต่พี่จะเข้าบ้านก่อนไม่ไหวไม่ไหว
เก็บของให้หน่อยค่ะอุ้ยพี่อาร์ตเกิดบนหลังคาบ้าน
ได้ค่ะ โอเคพี่ทีพีใหม่เข้าบ้านแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไหมมาแล้วไหมมาแล้ว
โอเคมาเข้าห้องนอนเลยพี่นอนละ โอ้โหหมายทุบหน้าต่างเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนหน้าต่างแถวนี้มันแต่ จะมีโจรเข้าบ้านหรือเปล่าเนี่ย ประตูปิดเองหรือเปล่า เฮ้ยประตูปิดเองนอนหนีละผีไม้นอนเลย